สวัสดีครับพวกเรานักศึกษากศน.อำเภอแกลง
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาเสนอโครงงานจิตอาสาต้นแบบ
โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน
โครงงานวิทยาศาสตร์การทำชอล์กไล่มดจากเปลือกไข่ค่ะ
ผมนายอัครวิน บุญทา นักศึกษาระดับม.ต้น
ดิฉันนางสาววัชรีคำสิริ นักศึกษาระดับม.ต้น
ดิฉันนางสาวลีนามรุดี นักศึกษาระดับม.ต้น
การทำชอล์กไล่มดจากเปลือกไข่ เนื่องจากมดไม่มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอน พวกเราจึงพบมันได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องน้ำ หรือสถานที่รอบๆบ้าน มนุษย์จึงเกิดความรำคาญ พบว่าเปลือกไข่มีความเป็นด่างเหมาะแก่การมาทำชอล์กไล่มด
วัสดุในการทำชอล์กเปลือกไข่ 1. เปลือกไข่ไก่ 2. ดินสอพอง 3. ปูนปลาสเตอร์ 4. ไม้บรรทัด เครื่องมือในการทำปั่น 2 เครื่องปั่น 2 ครก 3. สาก 4. หลอด วิธีทำ นำไข่ไก่ไปล้างให้สะอาด 2. ตากแดดให้แห้ง 3. นำไข่ไก่ที่ตากแห้งมาบดให้ละเอียด เพื่อนำไปทำเป็นชอล์กละเอียด เพื่อ 4. นำดินสอพองมาบดให้ละเอียด เพื่อนำไปใช้ทำเป็นชอล์กส่วนที่จะนำมาใช้เปลือกไข่ไก่ ดินสอพอง ปูนปลาสเตอร์ 2:2:3 6. นำเปลือกไข่ไก่ ดินสอพอง ปูนปลาสเตอร์ มาผสมกันในอัตราส่วน 1:1:2 7. นำส่วนผสมมาอัดในหลอดให้แน่น 8. นำไปตากแดดจนแห้ง 9. นำมาตัดหลอดออกจากชอล์กเพื่อนำชอล์กไปใช้ทดลอง เรามา ทดลองชอล์กไล่มดกันดีกว่า ระหว่างชอล์กเปลือกไข่กับชอล์กตามตลาด
เออ
โอ้เหรอ
เราจะขีด เป็น10ช่องนะคะ ดูนะคะ อันนี้เป็นชอล์กตามตลาดนะคะ โอ้โห ไม่มีมดอยู่ด้วยเลย ต่อไปเอาชอล์ก จากเปลือกไข่มาขีดตรงข้างๆนี้ โอ้โห ขีดเลยขีดเลย
คิดอะไรมา
เออ ไม่ขีดแบบนี้เป็นช่องแบบนี้
มันไม่เป็นช่องอะ
เออ นั่นเนี่ย มดหายเลย
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ข้อ 1 เราสามารถนำเปลือกไข่ไก่ที่เรามี มาทำยากันมด ไว้ใช้เองหรือเผยแพร่ในชุมชนได้ ข้อ 2 เราสามารถกำจัดมดได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ข้อ 3 ได้ชอล์กไล่มดที่ปราศจากสารเคมี ที่ไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์และสิ่งแวดล้อม
พวกเรานักศึกษากศน.อำเภอแกลงขอจบการเสนอโครงงานจิตอาสาต้นแบบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ